นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยเก้าสิบห้า ความสามารถที่แท้จริงของน้ำเต้าเบบี เมื่อเห็นลูกบอลที่กลายสภาพมาจากราชาซอมบี้ได้ถูกน้ำเต้าสีดำขาวกลืนกินเข้าไป ฮวางซางที่เต็มไปด้วยอาการกระสับกระส่ายและความหวาดกลัวภายในใจก็อึ้งงันไปในทันที น้ำเต้าลูกนี้กินทุกอย่างจริงๆเหรอเนี่ย หรือว่าเจ้าสิ่งนี้จะไม่สามารถระเบิดได้จริงๆมันเหมาะที่จะเป็นสมบัติวิญญาณในสมัยโบราณมากกว่า กระเพาะถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ แต่ไม่ว่าจะยังไง น้ำเต้าสีดำขาวลูกนี้ก็ช่วยชีวิตฮวางซางเอาไว้ถึงสองครั้ง และก็ทำให้ฮวางซางต้องตายลงโดยฝีมือของน้ำเต้าสีดำขาวลูกนี้ถึงสองครั้งด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าโยนอะไรก็กินหมดหรือไม่ก็แย่งหมดไม่ฟังคำสั่งและข้อเสียอย่างอื่น น้ำเต้าลูกนี้ยังมีประโยชน์อยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โคตรเจ๋งพี่ฮวาง น้ำเต้าลูกนี้ของพี่กินเจ้าราชาซอมบี้เข้าไปแล้ว และในเวลาเดียวกัน เมื่อเห็นฮวางซางได้รับการช่วยเหลือจากน้ำเต้าลูกนี้ตัวลัวและคนอื่นๆต่างก็โล่งใจ และในเวลาเดียวกัน ปีเซียก็อดที่จะพูดขึ้นมาด้วยความตกตะลึงและประหลาดใจไม่ได้ ถึงอย่างไร ราชาซอมบี้ก็เป็นซอมบี้เจ้าดินแดนที่แข็งแกร่งมาก แต่ตอนนี้กลับถูกน้ำเต้าลูกนี้กลืนกินไปจนสะอาดเกลี้ยง และหลังจากที่กลืนกินเข้าไปแล้วก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอีกด้วย บวกกับที่ภาพน้ำเต้าลูกนี้ได้กลืนกินแรงระเบิดเข้าไปก่อนหน้านั้นด้วย คนโง่ยังรู้เลยว่าน้ำเต้าลูกนี้ต้องเป็นของที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ใช่ น้ำเต้าที่ทำให้ต้องตายถึงสองครั้งเก่งแบบโคตรๆ ตัวลัวมองไปทางน้ำเต้าในมือของฮวางซางด้วยความอิจฉา พร้อมกับเบะปากแล้วพูดขึ้นว่า แต่นายก็ต้องระวังตัวหน่อยละกัน ไม่รู้ว่าหลังจากที่ราชาซอมบี้ตนนั้นเข้าไปอยู่ในน้ำเต้าแล้วจะเป็นไงบ้าง ถ้าอยู่ๆโผล่ออกมากระทันหันนี่แย่เลยนะ จะว่าไปแล้ว น้ำเต้าลูกนี้ก็ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ แต่ทว่าเมื่อสิ้นสุดเสียงของตัวลั่วหนวดเล็กสีดำแดงก็แทงทะลุออกมาจากส่วนก้นของน้ำเต้าลูกนี้อย่างฉับพลัน จากนั้นก็พันไปบนตัวของตัวลั่วทันที เฮ้ยบัดซบเห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าเจ้าราชาซอมบี้ตัวนี้ต้องออกมา เมื่อเห็นภาพนี้ สีหน้าของตัวลั่วก็เปลี่ยนไปทันที และเตรียมพุ่งเข้าไปฟาดฟันหนวดเหล่านั้น อย่า แต่ในตอนนั้นเองฮวางซางกลับขวางตัวลั่วไว้ จากนั้นก็แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา หนวดนี่ไม่ใช่ของราชาซอมบี้แต่เป็นของน้ำเต้าลูกนี้ เมื่อพูดถึงตรงนี้ฮวางซางก็หยุดไปเล็กน้อย และดูเหมือนว่ากำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกับเจ้าสิ่งนี้ หลังจากผ่านไปสักพัก เขาก็ได้พูดขึ้นว่า ดูเหมือนว่าหลังจากที่น้ำเต้าลูกนี้ได้ดูดราชาซอมบี้เข้าไปแล้ว มันก็ได้รับความสามารถในส่วนของราชาซอมบี้ไปด้วย นั่นก็คือหนวดนี่ ไอ้หนวดขนๆเนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรได้ เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซางตัวลัวก็อึ้งงันไปเล็กน้อย จากนั้นก็แสดงสีหน้าเยาะเย้ยออกมา ไม่สิ ยังมีเส้นใยที่เอาไว้ดูดอีกด้วย แต่เมื่อสิ้นสุดเสียงของตัวลัว หนวดสีดำแดงก้านนั้นก็เปล่งลำแสงสีแดงอ่อนๆออกมาอย่างฉับพลัน จากนั้นร่างกายของตัวลั่วก็เกิดเสียงซ่าซ่าราวกับเสียงเนื้อย่างออกมา จนกระทั่งเกิดควันลอยออกมาด้วย ไอ้ไอ้ร้อนร้อนร้อนไอ้ไอ้ร้อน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  เมื่อสัมผัสได้ถึงความร้อนที่แผ่ขยายออกมาจากหนวดนั้นตัวลัวก็อดที่จะตะโกนเสียงดังออกมาไม่ได้ ไอ้ เจ้าบ้านี่กลายเป็นปีศาจไปแล้วหรือไงอุ้ย เมื่อพูดจบ ตัวลัวก็กวัดแกว่งมือกระดูกขึ้นมาเตรียมตัดหนวดนี้ให้ขาดสะบั้นทันที แต่วินาทีต่อจากนั้น หนวดนั้นกลับหดไปยังน้ำเต้าตามเดิมทิ้งไว้แค่เพียงร่องรอยไม่ไหม้บนร่างกายของตัวลัว เฮ้ หนีเร็วดิดิ เมื่อเห็นหนวดนั้นหดกลับเข้าไปในน้ำเต้าตามเดิมแล้วตัวลัวก็เกิดอาการขุ่นเคืองใจขึ้นมาทันใด จากนั้นก็กัดฟันกรอดแล้วพูดว่าเฮ้ยถ้าแกหนีช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะ เฮ้ย แต่เรื่องที่คิดไม่ถึงก็คือ หลังจากสิ้นเสียงของตัวลั่ว หนวดนั้นก็ยื่นออกมาจากน้ำเต้าอีกครั้ง จากนั้นก็กวาดออกไปทางตัวลั่วพร้อมทำท่าทางยั่วยุ หน่อย เฮ้ยอยากจะกล้ายั่วฉันอีกเหรอ เมื่อถูกน้ำเต้าและขนนี้ยั่วยุ ตัวลัวก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีจากนั้นก็เหวี่ยงมีดกระดูกนั้นตรงไปทางฮวางซางทันทีมาสิมาสิมาน้องแมลงสาบ ให้ฉันผ่าน้ำเต้าของนายให้กลายเป็นฟืนที ช่างเหอะ น้ำเต้าลูกนี้ขนาดหลีตงปินยังผ่าไม่ออกอย่าว่าแต่นายเลย หวางซางส่ายหน้าก่อนพูดขึ้นว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกินมากไปหรือเปล่า น้ำเต้าลูกนี้ถึงได้มีสติปัญญาขึ้นมาอย่างฉับพลันขนาดนี้ เพียงแต่เขาเหมือนกับเจ้าเด็กน้อยที่อยู่ในช่วงเหมือนเด็กทารก ดังนั้นก็เลย เมื่อพูดถึงตรงนี้หวางซางก็มองไปทางน้ำเต้าที่แยกหนวดออกมาเป็นเส้นๆอย่างฉับพลัน จากนั้นด้านซ้ายและด้านขวาก็เกิดการโค้งงอลงและเส้นที่เหลือตรงกลางก็ตั้งตระหง่านขึ้นมาแล้วชี้ไปทางตัวลั่วด้วยเหล่านั้น จนเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดี เจ้านี่ไปเรียนมาจากไหนเนี่ย
โฮสต์ พลังวิญญาณของน้ำเต้าลูกนี้เพิ่งฟื้นตื่น การตระหนักรับรู้ด้วยตัวเองยังไม่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม ดังนั้น ถ้าอยากให้มันแสดงความรู้สึกออกมาแล้วก็ มันจะต้องติดต่อสื่อสารผ่านทาง host เหมือนกับวิธีการแสดงความรู้สึกภายในหัวสมองของ host นั่นแหละ
ในตอนนั้นเอง เสียงของระบบก็ดังขึ้นมาในหัวสมองของฮวางซางอย่างฉับพลัน
พูดง่ายๆก็คือ มันเรียนรู้จาก host นั่นเอง
เอ่อ เมื่อได้ยินคำพูดของระบบฮวางซางก็หมดคำพูดไปในทันที หลังจากนั้นก็ปลอบตัวลั่วที่กำลังโกรธด้วยการพูดขึ้นว่า อ่านายอย่าไปมีเรื่องอะไรกับเจ้าน้ำเต้านี่เลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ กองทัพซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกก็ยังไม่ล่าถอยออกไป แก้ปัญหาเรื่องซอมบี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ ในช่วงเวลานี้ ถึงแม้ว่าจะมีตัวไหมทองขนาดใหญ่ของผู้หญิงชาวเผ่าแมวสกัดกั้นอยู่ด้านหน้าแล้วคอยกลืนกินซอมบี้กลายพันธุ์เหล่านั้นอยู่ก็ตาม แต่เนื่องจากกำแพงล้อมได้ถูกราชาซอมบี้ทำลายลงไปส่วนหนึ่งแล้ว อีกทั้งแนวป้องกันบนภูเขาก็ได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ระหว่างทุกคนกับราชาซอมบี้เมื่อสักครู่ด้วย ส่วนแรงระเบิดก็ถูกทำลายทั้งหมด ดังนั้นในเวลานี้ ซอมบี้กลายพันธุ์ที่มากขึ้นเรื่อยๆก็ได้พุ่งเข้ามาในบริเวณกำแพงล้อม ส่วนเจ้าไทแรนในกองทัพนั้นก็เริ่มทำลายกำแพงจนเกิดเป็นโพรงขนาดใหญ่ ส่วนเจ้าลิกเกอร์ก็พุ่งตัวมาข้างหน้ากระโดดข้ามท่อระบายน้ำพุ่งตรงเข้ามาหมายสังหารทันที แม่งเอ้ย เดี๋ยวค่อยกลับมาคิดบัญชีกับนายก็ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง ตัวลัวก็ยกนิ้วกลางชูไปทางน้ำเต้าลูกนั้นก่อนจะกระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าตรงเข้าไปสังหารซอมบี้กลายพันธุ์ที่กำลังพุ่งตรงเข้ามาทำลายกำแพงเหล่านั้นทันที เฮ้ย เจ้าสองคนนี่ ทำให้ปวดหัวมากจริงๆเลย เมื่อเห็นความไม่ยอมกันระหว่างตัวลั่วกับน้ำเต้าลูกนั้น ควางซางก็ส่ายหน้าอย่างจนปัญญา จากนั้นก็พุ่งพรวดไปข้างหน้าเช่นเดียวกัน ตามตัวลั่วและผู้รอดชีวิตที่มีพลังในการต่อสู้คนอื่นๆไปต่อกรกับซอมบี้กลายพันธุ์เหล่านั้นทันที ถึงแม้ว่าพลังวิญญาณภายในร่างกายจะแทบหมดสิ้นแล้วก็ตาม แต่พลังกายกลับยังน่ากลัวอยู่ไม่น้อย บวกกับเคียวทลายวิญญาณที่แข็งแกร่งไม่มีสิ่งใดสามารถเทียบเทียมได้ด้ามนั้น เจ้าลิกเกอร์ที่พุ่งตรงเข้ามายังกำแพงเหล่านั้นก็ได้ถูกสังหารไปในชั่วพริบตาเดียว และในเวลาเดียวกันกับที่สังหารเจ้าลิกเกอร์เหล่านั้น ควางซางก็ค้นพบว่า หนวดของน้ำเต้าได้ยืดยาวออกไปอย่างรวดเร็วเหมือนกับปลาปิรันย่าที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นคาวเลือดยังไงอย่างนั้น จากนั้นก็แทรกซึมเข้าไปในซากศพของเจ้าลิกเกอร์เหล่านั้นแล้วทำการดูดซากศพของเจ้าลิกเกอร์เหล่านั้นจนกลายเป็นศพเหี่ยวแห้งไปในชั่วพริบตาเดียว และในเวลาเดียวกัน หลังจากที่ดูดกินซากศพของเจ้าลิกเกอร์เหล่านั้นแล้ว หนวดเหล่านี้ก็เริ่มแตกแยกออกอย่างรวดเร็ว เจ้านี่ หรือว่าได้รับพลังของราชาซอมบี้มาจริงๆแล้วอุณหภูมิร้อนที่ตัวลั่วโดนลวกก่อนหน้านั้นละมาจากไหน ไม่น่าจะใช่ระเบิดหรอกมั้ง เมื่อเห็นภาพนี้ฮวางซางก็ตกใจขึ้นมาในทันที ถ้าน้ำเต้าลูกนี้กลืนกินและผสานพลังทุกอย่างได้จริงๆแล้วล่ะก็ ในกรณีที่ให้ทรัพยากรและเวลาแก่เขามากพอ เกรงว่าพลังของน้ำเต้าลูกนี้ก็จะกลายเป็นระดับที่เขาไม่อาจจะคาดเดาได้เลย มีหน้าล่ะ หลี่ต้งปินคนนั้นจึงได้บอกว่า ขนาดเครือน้ำเต้าก็ยังไม่รู้ว่าน้ำเต้าบริสุทธิ์ลูกนี้มีความสามารถอะไร ที่แท้ ความสามารถที่มหาศาลที่สุดของมันก็คือ การดูดเอาความสามารถด้านพลังและความสามารถของสิ่งมีชีวิตอื่นๆเข้ามารวมไว้เป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง นี่เป็นความสามารถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้านี้เลยทีเดียว